งนี้ ขุมที่หนึ่งสัญชีพนรก ขุมนรกไม่มีวันตาย ลักษณะ พื้นเหล็กหนาถูกเผาไฟจนลุกโชน มีขอบทั้งสี่ด้าน มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาล ระหว่างไฟจะมีสรรพวุธต่างๆ เช่น หอก ดาบ ค้อน ถูกเผาไฟจนลุกแดง และคมจัด สัตว์นรกวิ่งพล่าน เท้าเหยียบไฟ ร่างกายถูกเผา สรรพวุธ ฟัน แทง สับ ทุบสัตว์นรกเจ็บปวดทรมาน ร้องครวญครางเด่นเร่าเร่าร่างกายสัตว์นรกฉีกขาด แล้วมาต่อกันใหม่โดยทันทีทรมานต่อไปไม่มีวันตาย อายุขัย500 ปี 1 วันเท่ากับ 9 ล้านปีมนุษย์ ความผิดบาปคือ เป็นโจรปล้นทำลายทรัพย์สิน ผู้มีอำนาจข่มเหง ผู้ต่ำต้อยกว่า ขุมที่สองการสุตนรก ขุมนรกได้ดำ ลักษณะ มีกำแพง และพื้นเหล็กถูกเผาไฟลุกโชน นายนิร